วันนี้เราก็มาดอยคำนะครับ วันนี้ ต้นน้องเบลครับป่าตู้มาแล้วครับป่าตู้ ป่าตู้ขึ้นมาแล้วครับ วันนี้ มาเป็นคนแรกครับประตู เออป่าตู้มาครับคนที่สองครับ ป่ามูลมาแล้วครับป่ามูล ป่ามูลมาแล้วครับอ่า เออป่ามูลของเราครับไปต่อยกันมา
สบายเงี้ยรอรถเนี่ย
นี่เลยยางมันดีนะ
นี่อย่างมาจ้าครับ
โอ้ตะกี้ลงยูก็มอ่ะ